บทที่ 15 หวนระลึกถึงความหลัง มันเป็นวันสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายน เป็นคืนที่หมอกลงจัด โฮมและข้าพเจ้านั่งอยู่คนละด้านของกองไฟหน้าเตาผิง ในห้องนั่งเล่นของเราในเบเกอร์สตรีท นับตั้งแต่เหตุการณ์น่าเศร้าในเดวอนเชียร์แล้ว เขาก็มีคดีสำคัญที่ต้องสะสางอีก2คดี คดีแรก เขาได้เปิดโปงพฤติกรรมที่โหดเหี้ยมของผู้พันอัพวูดในเรื่องเกี่ยวกับความอื้อฉาว ที่นอนพาเรลคลับ คดีที่2เขาได้ปกป้องมาดามมองปองลิเย่จากข้อหาฆาตกรรมเกี่ยวเนื่องด้วยการตายของลูกเลี้ยง คือมาร์ทมัวเซลการแร สาวน้อยซึ่งถูกพบตัวอีก6เดือนต่อมาว่ายังมีชีวิตอยู่ และแต่งงานแล้วในนิวยอร์ก เพื่อนข้าพเจ้าอยู่ในอารมณ์แจ่มใส จากความสำเร็จที่เขาต้องฝ่าฟันความยากลำบากของคดี ที่มีความสำคัญยิ่งมาได้อย่างน่าภาคภูมิ ดังนั้นข้าพเจ้าจึงสามารถชักชวนเขาให้แจกแจงรายละเอียดของความลึกลับคดีบาสเกอร์วิลให้ฟัง ข้าพเจ้าอดทนคอยโอกาสนี้มานาน เพราะข้าพเจ้าทราบดีว่าเขาจะไม่ยอมให้มีการซ้ำซ้อนในการทำคดี เพื่อที่สมองที่แจ่มใส และความคิดที่เป็นเหตุเป็นผลตามหลักตรรกวิทยาของเขาจะไม่ถูกแย่งไปจากงานปัจจุบัน และไม่จมอยู่กับความจำในอดีตที่ผ่านพ้นไปแล้ว เซอร์เฮนรี่และหมอมอร์ไทเมอร์ยังคงอยู่ในลอนดอน เตรียมตัวออกเดินทางระยะยาว ซึ่งเป็นไปตามคำแนะนำที่จะให้ประสาทและขวัญของเขาที่เสียไปกลับคืนมา เขาทั้งสองมาหาเราบ่ายวันนั้น ดังนั้นจึงเป็นโอกาสเหมาะที่จะนำเรื่องนี้ขึ้นมาถกกัน แผนการทั้งหมด โฮมพูด ในความคิดของผู้ชายที่ใช้ชื่อสเตปเปิลตันก็ง่ายๆ และตรงไปตรงมา แม้ว่าสำหรับเราซึ่งไม่มีทางรู้สาเหตุของพฤติกรรมของเขาเลยในตอนแรก เราได้แต่จับเอาความจริงบางส่วนเท่านั้น มันจึงดูเป็นเรื่องซับซ้อนเหลือเกิน ผมได้เปรียบตรงที่ได้คุยกับคุณนายสเตปเปิลตัน2ครั้ง ทำให้ความจริงกระจ่างชัดขึ้น จนผมไม่คิดว่าจะมีอะไรที่เป็นความลับสำหรับเราอีก คุณจะค้นเรื่องที่ผมเขียนไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้ได้จากหัวข้อ B ในดัชนีบัญชีรายชื่อคดีต่างๆของผม คุณช่วยเรียงลำดับเหตุการณ์ต่างๆ เท่าที่คุณจำได้ผมฟังคร่าวๆก็ได้ครับ ได้สิ แต่ผมไม่รับประกันหรอกนะว่าผมจะจำเรื่องได้ทั้งหมด สมาธิในเหตุการณ์ปัจจุบันทำให้ลืมสิ่งที่ผ่านไปแล้วได้อย่างเหลือเชื่อจริงๆ คดีในปัจจุบันของผมแต่ละคดีจะเข้ามาอยู่ในสมองของผมแทนที่คดีที่จบไปแล้ว คดีมัสมัวเซลการแรเข้ามาทำให้เรื่องคฤหาสน์บัสเกอร์วิลเลือนไป พรุ่งนี้ปัญหาอื่นๆจะถูกส่งมาให้ผมอีก ซึ่งมันก็คงจะถึงคิวที่จะขับไล่ความคิดเรื่องสาวฝรั่งเศสคนสวย กับเรื่องเช้าโชว์ของอัพวูดออกไปจากสมองของผมเช่นเดียวกัน สำหรับคดีหมาล่าเนื้อเจ้ากรรมนั่น ผมจะลำดับเหตุการณ์ต่างๆให้คุณฟังอย่างใกล้เคียงที่สุด คุณคอยท้วงผมก็แล้วกันว่าผมลืมตอนไหนไป จากการสอบถามทั้งหมดของผมแสดงให้เห็นอย่างหมดข้อสงสัยว่าภาพเหมือนของคนในตระกูลนั่นไม่ได้หลอกเรา และไอ้หมอนั่นเป็นสายเลือดของบาสเกอร์วิลจริงๆ เขาเป็นลูกชายของโรเจอร์บาสเกอร์วิลน้องชายของเซอร์ชาล มีเรื่องเสื่อมเสียชื่อเสียงจนต้องหลบไปอยู่อเมริกาใต้ ที่มีคนพูดกันว่าเขาตายที่นั่นโดยไม่ได้แต่งงาน แต่ความจริงแล้วเขาได้แต่งงานแล้วมีลูกคนหนึ่ง ไอ้หมอนี่มีชื่อเดียวกับพ่อเขาแต่งงานกับเบอริลกาเซียนางงามคนหนึ่งของคอสตาริกา เขายักยอกเงินหลวงไปก้อนใหญ่แล้วหนีมาอยู่อังกฤษ เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นแวนเดเลอร์ไปจัดตั้งโรงเรียนขึ้นทางตะวันออกของยอร์กเชียร์ เหตุผลที่เขาเกิดไปจับธุรกิจด้านนี้ก็เพราะเขาเกิดไปคุ้นเคยกับครูใจกว้างเข้าคนหนึ่ง ระหว่างการเดินทางกลับบ้านเกิดแล้วเขาก็ได้ใช้ความสามารถของครูคนนี้สร้างโรงเรียนได้เป็นผลสำเร็จ อย่างไรก็ตามครูเฟรเซอร์ตายลงโรงเรียนที่เริ่มมาอย่างดีก็เสื่อมลงเพราะมีเรื่องทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง แวนเดเลอร์สองคนผัวเมียก็เลยเห็นว่าเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นสเตเปิลตันดีกว่าแล้วก็หอบเอาทรัพย์สินที่เหลือพร้อมกับแผนการในอนาคตรวมกับรสนิยมใน กีฏวิทยามาอยู่ในอังกฤษตอนใต้ ผมทราบว่าพิพิธภัณฑ์แห่งชาติบริติชมิวเซียมแตกตั้งขึ้นเขาเป็นผู้ชำนาญการคนหนึ่งในสาขาวิชาว่าด้วยแมลง และชื่อแวนเดเลอร์ก็กลายเป็นชื่อแมลงชนิดหนึ่งซึ่งเขาเป็นคนแรกที่ให้คำจำกัดความเมื่อครั้งที่เขาอยู่ในนิวยอร์กหรือนิวเชียร์ ทีนี้เราก็มาถึงตอนที่ชีวิตของเขาเกิดเป็นที่น่าสนใจของเราขึ้นมา หมอนี่ทำการสอบถามค้นคว้าจนพบว่ามีอยู่สองชีวิตเท่านั้นที่กั้นขวางเขาจากทรัพย์สมบัติมหาศาล ตอนที่เขาไปเดวอนเชียร์ผมเชื่อว่าแผนการของเขายังไม่เป็นรูปเป็นร่างหรอก แต่มีแผนชั่วมาตั้งแต่แรกนั่นแน่นอนเห็นได้จากการที่เขาพาภรรยามาในรูปของน้องสาว ความคิดที่จะใช้เธอเป็นเหยื่อล่อนั้นเขาตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกแล้ว แม้ว่าตอนนั้นเขายังไม่แน่ใจว่ารายละเอียดของแผนการจะออกมาอย่างไงก็ตาม แต่เขาก็ตั้งใจที่จะเอาทรัพย์สมบัติมาเป็นของเขาให้ได้ในที่สุด และเขาก็พร้อมที่จะใช้อุปกรณ์ทุกอย่างหรือเสี่ยงอันตรายได้ทุกท่าเพื่อจุดหมายนั้น สิ่งแรกที่เขาทำก็คือไปตั้งหลักแหล่งอยู่ใกล้บ้านบรรพบุรุษให้มากที่สุด ข้อที่2ก็คือผูกมิตรกับเซอร์ชาร์ลส์บาสเกอร์วิลและกับเพื่อนบ้านใกล้เคียง ท่านบารอนเองเป็นคนเล่าเรื่องหมาล่าเนื้ออาถรรพ์ของครอบครัวให้เขาฟัง จนกลายเป็นเตรียมวิธีการตายให้ตัวเองไปสเตเปิลตันซึ่งผมจะเรียกเขาอย่างนี้ต่อไป รู้ว่าท่านผู้อาวุโสเป็นโรคหัวใจซึ่งอาการช็อกทำให้ท่านถึงตายได้ เขาได้เรียนรู้จากหมอมอร์ไทเมอร์ทุกอย่าง เขารู้ด้วยว่าเซอร์ชาร์ลเป็นคนเชื่อเรื่องโชคลางแล้วก็เชื่อตำนานอาถรรพ์นั้นอย่างจริงจัง สมองที่ชาญฉลาดของเขาก็แลเห็นทางที่จะทำให้ท่านบารอนจบชีวิตลงได้โดยไม่ต้อง หรือไม่สามารถเอาผิดอะไรกับฆาตกรตัวจริงได้เลย พอได้ความคิดนี้แล้ว เขาก็ดำเนินแผนต่อไปอย่างแยบยลถี่ถ้วนที่สุด นักวางแผนธรรมดาธรรมดาคงพอที่จะใช้แค่หมาล่าเนื้อดุๆเท่านั้น แต่การใช้สารสังเคราะห์เพิ่มให้หมาเจ้ากรรมนั้นน่าเกลียดน่ากลัวมากขึ้นอีก เป็นความคิดที่เกิดจากสมองอัจฉริยะของเขาแท้ๆ หมาตัวนั้นเขาซื้อในลอนดอนจากร้าน Ross and Mangle ซึ่งเป็นร้านอยู่ที่ถนนฟูลแฮม เป็นตัวที่แข็งแรงและดุที่สุดในร้าน เขาพามันไปบ้านโดยขนส่งนอร์ทเดวอนไลน์แล้วพามันเดินข้ามทุ่งไปไกลโขเลย เพื่อเอามันไปบ้านโดยไม่ให้เป็นที่น่าสังเกต เขาเรียนรู้ที่จะเข้าไปในบึงกริมเพนไมตั้งแต่ตอนที่เขาตามล่าพวกแมลงเข้าไปในบึง ทำให้เขาได้พบที่ซ่อนปลอดภัยสำหรับเจ้าหมานั่น เขาเอามันขังไว้ที่นั่น แล้วเขาก็คอยให้โอกาสมาถึง แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนัก ท่านบารอนไม่ยอมไปนอกเขตบ้านในยามวิกาล หลายครั้งที่สเตเปิลตันพาหมาไปดักซุ่มอยู่ใกล้ๆ แต่ก็ไม่ได้ผล ช่วงที่แผนการไร้ผลนี่แหละที่เขา ความจริงคือหมาของเขามากกว่า เกิดมีพวกชาวนาไปเห็นมันเข้า ไอ้เรื่องตำนานหมานรกเลยได้รับการยืนยันว่ามีจริง เขาเคยหวังว่าภรรยาของเขาจะล่อเซอร์ชาลไปสู่หายนะได้ แต่ในเรื่องนี้เราพิสูจน์ได้ว่าเธอไม่เกี่ยวข้อง เธอไม่ยอมดึงท่านผู้อาวุโสเข้าไปเกี่ยวข้องพัวพันในเรื่องชู้สาว ซึ่งเป็นหนทางที่พาท่านเป็นเหยื่อของเขาได้ แม้จะถูกข่มขู่หรือแม้แต่จะถูกเฆี่ยนตี ผมเสียใจที่ต้องบอกอย่างนั้น แต่มันก็ไม่ทำให้เธอยอมตาม เธอไม่ยอมมีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น สเตเปิลตันก็เลยจนปัญญาอยู่พักหนึ่ง เขาได้พบวิธีแก้ปัญหาที่ยากลำบากของเขาจากการที่เซอร์ชาลส์ซึ่งเชื่อในไมตรีจิตมิตรภาพของเขา แต่งตั้งเขาเป็นผู้จัดการเรื่องการกุศลของท่าน ในกรณีของนายลอร่าลียอง ผู้ประสบเคราะห์กรรม จากการแสดงตัวเป็นคนโสด เขาสามารถทำให้เธอตกอยู่ใต้อิทธิพลของเขาโดยสมบูรณ์ เขาทำให้เธอเชื่อว่า ถ้าเธอสามารถหย่าขาดจากสามีได้ เขาจะแต่งงานกับเธอ แผนการเกิดขึ้นในสมองเขาทันที ที่เขารู้ว่าเซอร์ชาลกำลังจะไปจากคฤหาสน์ตามคำแนะนำของหมอมอร์ไทเมอร์ ซึ่งตัวเขาเองก็ทำทีท่าเห็นด้วยกับคำแนะนำนี้ เขาจำเป็นต้องลงมือปฏิบัติการทันที ไม่งั้นเหยื่อจะพ้นเงื้อมมือเขาไปซะก่อน เขาจึงไปกดดันคุณนายลียองให้เขียนจดหมายฉบับนั้น ขอร้องให้ท่านบารอนผู้ชรา ให้โอกาสเธอไปพบปะพูดคุยตอนหัวค่ำก่อนที่ท่านจะออกเดินทางไปลอนดอน จากนั้นเขาก็หว่านล้อมเธอต่างๆนานา ไม่ให้เธอไปตามนัด เพื่อเขาจะได้โอกาสที่เขารอคอยมานาน เขานั่งรถกลับจากคอมบิเทรซี่ในตอนเย็น ทันเวลาที่จะเข้าไปพาหมาออกมา ทาสีเรืองแสงให้มัน แล้วพามันไปที่ประตูนั่น ซึ่งเขามีเหตุผลที่เชื่อได้ว่าท่านผู้ชราจะออกมาคอยอยู่ หมาเจ้ากรรมนั่นพอถูกนายยุก็กระโดดข้ามประตูไม้ไล่ตามท่านบารอนผู้เคราะห์ร้าย ซึ่งวิ่งหนีไปไปร้องไปตามทางที่มีต้นยูปลูกอยู่สองข้างทาง ที่มืดราวกับถ้ำนั้น มันคงจะต้องเป็นภาพที่น่ากลัวมากที่เห็นเจ้าสัตว์ประหลาดสีดำตัวมหึมา นัยน์ตากับขากรรไกรของมันดูเป็นไฟลุกโพลงกระโจนเข้าใส่เหยื่อของมัน ท่านล้มลงขาดใจตายที่ปลายทางแคบๆนั้น จากโรคหัวใจ และความหวาดกลัวสุดขีดหมาเจ้ากรรมนั่นวิ่งอยู่บนขอบหญ้าขณะที่ท่านบารอนวิ่งอยู่บนทางเดินมันจึงไม่มีรอยตีนให้เห็น มีแต่ของท่านเท่านั้น พอหมามันเห็นว่าท่านนอนแน่นิ่งมันคงจะเข้าไปดมซึ่งมันก็พบว่าท่านสิ้นใจไปแล้วมันก็เลยกลับไป คงเป็นตอนนั้นละที่มันทิ้งรอยตีนไว้ให้หมอมอร์ไทเมอร์เห็น หมามันก็ถูกเรียกกลับแล้วเขาก็รีบพามันกลับไปซ่อนในบึงกริมเพนไมล์ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องลึกลับที่ทำให้เจ้าหน้าที่มืดแปดด้าน พวกชาวบ้านแถวนั้นก็ตกอกตกใจในที่สุดคดีก็เลยมาถึงมือเรา นั่นก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการตายของเซอร์ชาร์ลส์บาสเกอร์วิลซึ่งคุณก็เห็นความทารุณร้ายกาจของเขาแล้ว เพราะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเอาผิดกับฆาตกรตัวจริง ผู้สมรู้ร่วมคิดของเขาหรือก็พูดไม่ได้ความสูงใหญ่น่ากลัวรวมทั้งความแปลกประหลาดที่เขาสร้างให้มันก็เพียงแต่ทำให้แผนการได้ผลดีขึ้นเท่านั้น ผู้หญิงสองคนที่เกี่ยวข้องในคดีคือนางสเตโปตันและนางลอร่าลียองคือผู้ที่มีความสงสัยในตัวสเตโปตันอย่างมาก นางสเตโปตันรู้ว่าสามีคิดร้ายกับท่านบารอนและก็รู้เรื่องเจ้าหมาล่าเนื้อตัวนั้น นางลียองไม่รู้เรื่องพวกนี้แต่อาจจะสงสัยที่มรณกรรมของท่านเกิดเวลาเดียวกับที่เธอนัด ซึ่งเรื่องนี้ก็มีเจ้าตัวการคนเดียวเท่านั้นที่รู้ อย่างไรก็ตามทั้งสองคนก็ตกอยู่ใต้อิทธิพลของเขา และเขาก็ไม่มีอะไรจะต้องกลัวผู้หญิงทั้งสอง ครึ่งแรกของงานที่เขาวางแผนไว้จบลงอย่างประสบความสำเร็จแต่งานที่ยากกว่ายังคงมีอยู่ มันเป็นไปได้ที่สเตโปตันไม่รู้ว่ายังมีทายาทอยู่ในแคนาดาอีกคน ยังไงก็ตามไม่นานนักเขาก็รู้ได้จากหมอมอร์ไทเมอร์เพื่อนของเขาแล้วหมอก็ยังบอกรายละเอียดเกี่ยวกับการมาของเซอร์เฮนรี่บัสเกอร์วิลให้เขาฟังด้วย ความคิดแรกของสเตโปตันคือจบชีวิตหนุ่มแปลกหน้าจากแคนาดาเสียเลยในลอนดอน โดยไม่ต้องให้ไปถึงเดวอนเชียร์ให้เสียเวลา เขาไม่ไว้ใจเมียของเขาตั้งแต่ตอนที่เธอไม่ยอมช่วยเป็นเหยื่อล่อท่านบารอนคนก่อนแล้วและเขาก็ไม่กล้าปล่อยเธอไว้ตามลำพังคนเดียวโดยไม่อยู่ในสายตาของเขานานเกินไป เพราะกลัวว่าเขาจะหมดอิทธิพลเหนือเธอเพราะเหตุนี้เขาจึงพาเธอไปลอนดอนด้วย ผมพบว่าเขาไปพักอยู่ที่แม็กซ์สเบอร์เรอร์ Private Hotel ในถนนแครเวนสตรีทซึ่งเป็นที่ที่ลูกน้องผมไปค้นหลักฐานได้ที่นี่เขาขังเมียไว้ ในห้องขณะที่ตัวเขาใส่หนวดปลอม และปลอมตัวตามหมอมอร์ไทเมอร์มาถึงบ้านเราที่เบเกอร์สตรีทแล้วจากนั้นก็ตามไปสถานีแล้วต่อไปก็โรงแรมนอร์ททัมเบอร์แลนด์เมียของเขาคงพอจะเดาแผนเขาออกแต่เธอก็กลัวสามีเธอเหลือเกินกลัวทารุณกรรมที่เขาทำกับเธอเธอไม่กล้าเขียนจดหมายไปเตือนคนที่เธอรู้ว่ากำลังตกอยู่ในอันตราย ถ้าสเตโปตันจับได้ชีวิตเธอไม่ปลอดภัยแน่ ในที่สุดก็อย่างที่เรารู้แล้ว เธอก็เลยใช้วิธีตัดคำออกมาสร้างเป็นข้อความ แล้วจ่าหน้าซองด้วยลายมือขยุกขยิกไม่ให้จำลายมือได้ มันก็ไปถึงมือบารอน เตือนให้เขารู้เป็นครั้งแรกถึงอันตรายที่เขาจะได้รับ มันเป็นเรื่องจำเป็นมากสำหรับสเตโปตันที่จะต้องได้เสื้อผ้าของใช้ประจำตัวของเซอร์เฮนรี่ อะไรสักอย่างในกรณีที่เขาจำเป็นจะต้องใช้หมาปฏิบัติการ โดยใช้วิธีให้หมาตามกลิ่นไป ด้วยลักษณะของเขาที่ไม่ชักช้า และอย่างกล้าท้าทาย เขาลงมือทันที เราอดสงสัยไม่ได้ว่า เขาคงจะติดสินบนสาวใช้ที่ทำห้องอย่างงามให้ช่วยเหลือเขา แต่บังเอิญเจ้ารองเท้าบูทที่เอาไปครั้งแรกเป็นรองเท้าใหม่ มันก็เลยใช้ตามวัตถุประสงค์ของเขาไม่ได้ เขาก็เลยให้เอามาคืน แล้วเอารองเท้าเก่าไปแทน นั่นเป็นเหตุการณ์ที่บอกผมได้มากที่สุด เนื่องจากมันทำให้ผมคิดได้ว่าเรากำลังเผชิญกับหมาล่าเนื้อเข้าจริงๆ เพราะมันไม่มีสมมติฐานอื่นใดอีกที่จะอธิบายได้ว่าทำไมเขาต้องใช้บูทเก่า และไม่สนใจรองเท้าใหม่ ยิ่งเหตุการณ์ มันอุกอาจเหลือ หรือยิ่งเหลือเชื่อมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งสมควรจะได้รับการสำรวจตรวจตรามากยิ่งขึ้นเท่านั้น และจุดที่ดูเหมือนจะทำให้คดีซับซ้อนมากขึ้นอีก เมื่อพิจารณาตามหลักวิชาการแล้วมันก็คือ จุดที่สามารถจะไขปริศนา อธิบายเหตุผลแก่เราได้มากที่สุดด้วย แล้วเพื่อนทั้งสองของเราก็มาหาเราเช้าวันรุ่งขึ้น เขาถูกสะกดรอยตามตลอดโดยสเตโปตัน ตามมาในรถม้า จากการที่เขารู้ดีว่าห้องพักเราอยู่ไหน รูปร่างหน้าตาผมเป็นยังไง รวมทั้งความประพฤติทั่วๆไปของเขาแล้ว ผมอยากจะคิดว่าอาชีพอาชญากรของสเตโปตันไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะเรื่องบัสเกอร์วิลเรื่องเดียวเท่านั้นอย่างแน่นอน แต่อยากให้ลองดูว่าเมื่อ3 ปีที่แล้ว มีกรณีย่องเบาใหญ่ๆเกิดขึ้น4ครั้งในเวสต์คันทรี ซึ่งทั้ง4ครั้งจับตัวคนร้ายไม่ได้สักครั้ง คดีล่าสุดจากทั้ง4ครั้งเกิดขึ้นที่ โฟกสโตนคอร์ตในเดือนพฤษภาคม น่าสังเกตว่าเด็กรับใช้ถูกยิงอย่างเลือดเย็น เพราะเขาบังเอิญไปทำให้เจ้าขโมยที่มา เพียงคนเดียวเกิดตกใจขึ้นมา ผมอดสงสัยไม่ได้ว่าสเตโปตันคงจะหาเงินมาใช้จ่ายโดยวิธีนี้ทำให้เขาเป็นคนที่น่ากลัว อันตรายที่สุดคนหนึ่งตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา เรามีตัวอย่างความพร้อมทางด้านการเงินของเขาในเช้าวันนั้น ที่เขาหนีรอดมาจากเราไปได้เป็นผลสำเร็จ แล้วยังเห็นความกล้าท้าทายของเขาด้วย ที่บังอาจใช้ชื่อผมเอง กลับมาเยาะเย้ยผม ผ่านคนขับรถม้าอีกด้วย ตั้งแต่นาทีนั้น เขาก็เข้าใจแล้วว่าผมรับสืบคดีให้ตั้งแต่อยู่ในลอนดอน ดังนั้นซึ่งไม่มีโอกาสสำหรับเขาที่นั่น เขาถึงได้กลับไปดาร์ตมัวร์แล้วไปคอยบารอนอยู่ที่นั่น เดี๋ยวนะ ข้าพเจ้าร้อง คุณลำดับเหตุการณ์ได้ดีมาตลอด แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่คุณยังไม่ได้อธิบาย ตอนที่เจ้านายไปลอนดอนน่ะ เจ้าหมานั่นมันอยู่ยังไง ผมก็ให้ความสนใจเรื่องนี้เหมือนกัน และมันก็เป็นเรื่องสำคัญด้วย มันเป็นเรื่องแน่นอนว่าสเตเปิลตันมีลูกน้องที่เขาไว้เนื้อเชื่อใจ โดยที่ไม่จำเป็นต้องว่าเขาจะต้องบอกแผนการทั้งหมดให้ ลูกน้องรู้ในให้ลำบากใจไปเปล่าๆ มีคนรับใช้แก่ๆอยู่คนหนึ่งที่บ้านเมอริพิทเฮาส์เขาชื่อแอนโทนี ความเกี่ยวข้องของเขากับสเตเปิลตันนั้นสืบย้อนกลับไปได้หลายปี แม้ในสมัยที่เขาเป็นเจ้าของโรงเรียน เพราะฉะนั้นเขาจะต้องรู้ดีว่าเจ้านายของเขากับเจ้านายผู้หญิง ความจริงแล้วเป็นสามีภรรยากัน คนรับใช้คนนี้หายตัวไปแล้วหลบออกนอกประเทศ แต่ก็พอจะเห็นได้แล้วว่า ชื่อแอนโทนีไม่ใช่ชื่อที่คนอังกฤษทั่วๆไปนิยมกัน แต่ชื่อแอนโตนิโอเป็นชื่อที่นิยมกันในสเปน หรือในประเทศสเปนิซออเมริกันทั้งหลาย คนรับใช้คนนี้ก็เหมือนคุณนายสเตเปิลตัน คือพูดอังกฤษได้ดี แต่จะพูดไม่ชัดเป็นบางคำ ผมเองเคยเห็นตาแก่คนนี้เดินข้ามบึงกริมเพนไมล์ตามทางที่สเตเปิลตันทำเครื่องหมายไว้ มันจึงเป็นไปได้ว่าเวลาเจ้านายไม่อยู่ ก็มีคนรับใช้คนนี้ละที่ดูแลหมาแทน แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเจ้านายมีจุดประสงค์อะไรกับเจ้าสัตว์นั่น สเตเปิลตันสองคนผัวเมียนั้นก็กลับไปเดวอนเชียร์ ซึ่งในไม่ช้าเซอร์เฮนรี่กับคุณก็ตามไป เอาล่ะ ตอนนี้ผมต้องบอกหน่อยว่า ตอนนั้น ผมไปอยู่ที่ไหน คุณอาจจะจำได้ว่าตอนที่ผมตรวจดูกระดาษที่ตัดคำต่างๆมาแปะไว้ ผมยกเข้ามาใกล้เพื่อจะดูลายน้ำ ผมยกกระดาษเข้ามาใกล้ตา ห่างราว 2-3 นิ้ว ก็เลยได้กลิ่นหอมอ่อนๆ ของกลิ่นที่รู้จักกันในชื่อ White Jasmine มีน้ำหอม 75 ชนิด ที่ผู้เชี่ยวชาญด้านอาชญากรรมจำเป็นต้องแยกแยะความแตกต่างของมันให้ได้ แล้วจากประสบการณ์ของผมเอง ก็มีกรณีที่มากกว่าหนึ่งครั้ง ที่ขึ้นอยู่กับการจำกลิ่นหอมพวกนี้ได้ในทันทีทันควัน กลิ่นนี้บอกว่ามีผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วความคิดของผมก็เลยหันไปที่พวกสเตเปิลตัน ดังนั้นผมจึงต้องสืบให้แน่ใจเรื่องหมาล่าเนื้อ แล้วก็เดาตัวอาชญากรได้ก่อนที่เราจะไปเวสต์คันทรีด้วยซ้ำ มันเป็นเกมของผมที่จะคอยเฝ้าดูสเตเปิลตัน ซึ่งแน่นอนว่าถ้าผมไปกับคุณ ผมคงทำไม่ได้ เพราะเขาจะต้องระวังตัวเต็มที่ ผมจึงหลอกทุกๆคน รวมทั้งคุณเองด้วย แล้วผมก็ไปที่นั่นอย่างเงียบๆ ขณะที่ผมน่าจะอยู่ในลอนดอนตามความเชื่อของทุกคน ความยากลำบากของผมนั้น ความจริงแล้วมันไม่ลำบากมากอย่างที่คุณคิดหรอก ส่วนใหญ่แล้วผมอยู่ในที่คอมบี้เทรซี่ ผมจะใช้กระท่อมกลางทุ่งนั่นก็ต่อเมื่อมีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ใกล้เหตุการณ์เท่านั้น คาสไรท์ที่ไปกับผมด้วยทำตัวเป็นเด็กบ้านนอกใส่ผ้าเก่าๆ ซึ่งเขาช่วยผมได้มากทีเดียว ผมต้องพึ่งพาเขาเรื่องอาหารแล้วก็เสื้อผ้าสะอาดๆ ขณะที่ผมเฝ้าดูสเตเปิลตัน คาสไรท์เขาจะดูคุณ วิธีนี้ผมก็สามารถคุมเกมได้ทั้งหมด ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมว่ารายงานของคุณถึงมือผมเร็วมากผมให้ส่งจากเบเกอร์สตรีทมาคอมมี่เทรซี่ทันที มันเป็นประโยชน์กับผมอย่างมากทีเดียวโดยเฉพาะฉบับที่บังเอิญเป็นชีวประวัติจริงชิ้นเดียวของสเตโปตันทำให้ผมสามารถสืบประวัติที่แท้จริงของทั้งผู้ชายผู้หญิงได้และในที่สุดผมก็รู้ได้ว่าผมยืนอยู่ตรงไหนในคดีนี้ คดีนี้ถูกทำให้ซับซ้อนยิ่งขึ้นไปอีกจากเรื่องของเจ้านักโทษแหกคุกและความสัมพันธ์ของเขากับแบร์รี่มอร์สองคนผัวเมียนั่นเรื่องนี้อีกเหมือนกันที่คุณช่วยผมเข้าใจเรื่องได้อย่างหมดข้อสงสัย ถึงแม้ว่าผมเองก็สรุปได้อย่างเดียวกันจากการสังเกตการของผมเอง ตอนที่คุณค้นพบผมในทุ่งนั้นผมรู้เรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างดีแล้วล่ะแต่ยังทำเป็นคดีฆาตกรรมขึ้นศาลไม่ได้แม้แต่เรื่องที่สเตเปิลตันพยายามจะเล่นงานเซอร์เฮนรี่ในคืนนั้นที่มันจบลงด้วยการตายของเจ้านักโทษเคราะห์ร้ายนั่น มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเรามากที่จะพิสูจน์ว่ามันเป็นการฆาตกรรมจากฝีมือคนที่เราต้องการ ดูเหมือนว่าจะไม่มีทางอื่นให้เลือกนอกจากจะต้องจับเขาให้ได้แบบคาหนังคาเขาและในการทำอย่างนั้นเราจึงจำเป็นต้องให้เซอร์เฮนรี่ไปคนเดียวให้ดูเหมือนไม่มีการป้องกันอะไรเลยไปเป็นเหยื่อล่อเราทำอย่างนั้นและเราก็เสี่ยงมากทำให้ลูกความของเราต้องช็อกอย่างรุนแรง แม้ว่าเราจะประสบความสำเร็จที่ทำคดีของเราสมบูรณ์และทำให้สเตเปิลตันไปสู่ความหายนะของตัวเอง การที่เซอร์เฮนรี่ต้องออกไปเสี่ยงอย่างนั้นผมต้องยอมรับสารภาพว่าเป็นความผิดของผมเองที่จัดการรูปคดีให้ไปเป็นอย่างนั้น แต่เราก็ไม่อาจรู้ล่วงหน้าได้เลยว่าการแสดงตัวของเจ้าหมานั่นมันจะน่ากลัวจนเราตัวแข็งไปได้ขนาดนั้น ทั้งเราก็ไม่อาจทำนายได้ว่าหมอกที่หนาทึบจะทำให้มันกระโจนเข้าใส่เราได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ทันตั้งตัว เราประสบความสำเร็จตามความประสงค์ของเราแต่ความเสียหายมันมีอย่างไรก็ตามทั้งผู้เชี่ยวชาญทั้งหมอมอร์ไทเมอร์ต่างก็ทำให้ผมแน่ใจว่าเขาจะช็อกขวัญเสียไปชั่วคราว การเดินทางไกลจะทำให้เพื่อนของเราหายจากอาการประสาทเสียรวมทั้งความเจ็บปวดจากความรู้สึกด้วยความรักที่เขามีต่อผู้หญิงเป็นความรู้สึกที่จริงใจและลึกซึ้งจากเหตุการณ์ร้ายแรงทั้งหมด ส่วนที่เศร้าที่สุดสำหรับเขาก็คือการที่เขาถูกเธอหลอกลวง ตอนนี้มันก็เหลืออยู่แต่เพียงว่าจะชี้บทบาทที่เธอเล่นมาตลอดเวลาในเรื่องนี้ให้รู้กันสักที ไม่ต้องสงสัยว่าสเตเปิลตันจะใช้อิทธิพลของเขาครอบเธอไว้ซึ่งมันอาจจะเป็นความรักหรืออาจจะเป็นความกลัวหรืออาจจะเป็นได้ทั้งสองอย่าง เพราะทั้งสองคนมีอารมณ์ที่เข้ากันไม่ได้เอาเลย แต่ยังไงก็ตามอย่างน้อยมันก็ได้ผล เธอยินยอมแสดงเป็นน้องสาวของเขาตามบัญชาแม้ว่าเขาจะรู้ว่าอิทธิพลที่เขามีต่อเธอนั้นอยู่ในวงจำกัดเพราะเขาพยายามจะให้เธอเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดโดยตรงกับการฆาตกรรมไม่สำเร็จ เธอพร้อมที่จะเตือนภัยเซอร์เฮนรี่ให้มากที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้โดยไม่กระทบสามีเธอแล้วเธอก็พยายามที่จะเตือนเขาซ้ำแล้วซ้ำอีกสเตเปิลตันเองดูเหมือนจะขี้หึงมากเหมือนกันเมื่อเขาเห็นบารอนหนุ่มของเราเกี้ยวพาราสีผู้หญิงซึ่งถึงแม้จะเป็นส่วนหนึ่งของแผนของเขาเอง เขาก็ยังอดเข้าไปขัดจังหวะไม่ได้ต้องระเบิดความรู้สึกออกมาแสดงให้เห็นถึงความรู้สึกร้อนแรงในใจเขาพยายามปิดบังไว้อย่างชาญฉลาดด้วยท่าทางที่แสดงออกว่าเป็นคนเรียบร้อยไม่ยุ่งกับใครการทำให้คนทั้งสองสนิทกันก็เพื่อให้แน่ใจว่าเซอร์เฮนรี่จะไปบ้านเมอริพิทเฮาส์ของเขาบ่อยๆเพื่อเขาจะได้สบโอกาสที่เขาต้องการไม่ช้าก็เร็ว อย่างไรก็ตาม ในวันวิกฤตนั้นเมียเขาเกิดต่อต้านเขาขึ้นมาเธอเกิดไม่รู้เรื่องการตายของนักโทษแล้วเธอก็รู้ว่าเขาเอาหมาเจ้ากรรมนั่นมาซ่อนไว้ที่กระท่อมหลังเล็ก เย็นวันที่เซอร์เฮนรี่ไปทานอาหารเย็นที่บ้านเธอต่อว่าสามีเรื่องอาชญากรรมที่เขาจงใจจะทำฉากดุเดือดจึงได้เกิดขึ้นซึ่งเขาได้แสดงให้เห็นเป็นครั้งแรกว่าเธอมีคู่แข่งที่แย่งความรักของเขาไปจากเธอด้วยความซื่อสัตย์ของเธอจึงเปลี่ยนไปกลายเป็นความเกลียดชังที่ขมขื่นในทันที เมื่อเขาเห็นว่าเธออาจจะทรยศเขาเขาจึงเอามือเอาเธอไปมัดไว้ไม่ให้เธอมีโอกาสเตือนภัยเซอร์เฮนรี่และแน่นอนเขาก็หวังว่าเมื่อชาวบ้านยอมเชื่อเรื่องการตายของเซอร์เฮนรี่ว่าเป็นเพราะคำสาปของตระกูลอย่างที่เขาคงจะเชื่อกันอย่างนั้น แล้วเขาก็จะชนะใจเมียของเขาได้ให้ยอมรับความสำเร็จของเขา และให้เธอปิดปากเงียบ ในเรื่องที่เธอรู้สำหรับเรื่องนี้ผมคิดว่ายังไงเขาก็คิดผิดเพราะถึงเราจะไม่อยู่ที่นั่นวาระสุดท้ายเขาก็จะต้องมาถึงอยู่ดีผู้หญิงเลือดสเปนน่ะไม่มีวันยอมให้อภัยความเจ็บปวดในเรื่องนี้ง่ายๆหรอก เป็นไงล่ะวัตสันเพื่อนยากผมเล่าให้คุณฟังอย่างละเอียดทุกอย่างแล้วโดยไม่ต้องเปิดเรื่องดูที่จดเอาไว้เลย คิดว่าคงไม่มีอะไรสำคัญสำคัญที่ผมทิ้งไว้โดยไม่อธิบายแล้วล่ะ แต่เขาจะหวังให้เซอร์เฮนรี่ตกใจจนตายเหมือนลุงของเขาไม่ได้หรอกต่อให้หมาตัวนั้นจะใหญ่ขนาดไหนก็เถอะ เจ้าหมานั่นมันดุแล้วก็ครึ่งอดอดอยากๆถึงว่าการปรากฏตัวของมันจะไม่สามารถทำให้เหยื่อตกใจกลัวจนช็อกตายแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้การขัดขืนหรือต่อต้านต้องหยุดชะงักไป แน่นอน แต่ยังมีปัญหาอยู่อีกอย่างหนึ่ง ถ้าสเตเปิลตันได้เข้ามาเป็นทายาท เขาจะอธิบายได้ยังไงว่า เขาซึ่งเป็นทายาทเข้ามาอยู่ใกล้ที่ดินนี้โดยใช้ชื่ออื่น เขาจะอ้างสิทธิ์โดยไม่ให้คนสงสัยหรือสอบสวนขึ้นมาได้ยังไง มันก็เป็นเรื่องยากทีเดียวละแต่ผมว่าคุณต้องการให้ผมตอบหรือว่าแก้ปัญหามากเกินไปแล้ว เรื่องในอดีตกับในปัจจุบันนั้นผมสืบสวนได้ แต่สิ่งที่เขาจะทำในอนาคตเป็นคำตอบที่ตอบได้ยากนะ คุณนายสเตเปิลตันเคยได้ยินสามีเธอถกปัญหานี้อยู่หลายครั้ง มันมีความเป็นไปได้อยู่3ทาง เขาอาจจะกลับไปทำเรื่องอ้างสิทธิ์ในทรัพย์สินจากอเมริกาใต้ แสดงตัวว่าเป็นใครต่อหน้าทางการอังกฤษที่นั่น แล้วก็ได้ทรัพย์สินไปโดยไม่ต้องมาอังกฤษเลยด้วยซ้ำ หรือไม่เขาก็อาจจะต้องใช้วิธีปลอมตัว ซึ่งจะเป็นเวลาสั้นๆเท่านั้น ที่เขาจำเป็นต้องเดินเรื่องในลอนดอนให้เสร็จ หรือไม่ อีกอย่างเขาก็อาจจะหาผู้สมรู้ร่วมคิดเข้าสักคน กับข้อพิสูจน์พร้อมเอกสารต่างๆ ที่ทำให้เขาได้เป็นทายาทกองมรดก แล้วจ่ายค่าว่าจ้างตามที่ ให้สัดส่วนที่เขาจะได้รับ แต่จากที่เรารู้จักเขา เราคงไม่ต้องสงสัยหรอกว่า คนอย่างเขาคงต้องหาทางออกจนสำเร็จได้แน่ละ และตอนนี้นะวัตสันเพื่อนยาก ไหนๆ เราก็ทำงานหนักติดต่อกันมาหลายอาทิตย์แล้ว ผมขอสักเย็นวันเดียวเท่านั้น ให้เราหันไปคิดเรื่องสนุกๆมั่งดีกว่า ผมมีตั๋วชั้นซันบ็อกซ์สำหรับดูเลอุเกโน คุณเคยได้ยินชื่อ เดเรสเก้ไหม ผมให้เวลาคุณเตรียมตัวครึ่งชั่วโมง เราจะได้แวะกินอาหารเย็นที่มาซินี่ระหว่างทาง จบบริบูรณ์หมาปีศาจแห่งบาสเกอร์วิล